ขอต้อนรับเพื่อนๆชาวช่องเข้าสู่ Tocktum Pansit Talk ที่จะพาคุณไปเจาะเกาะอกกับเรื่องกีฬามากมายและหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก ใหญ่ inside offside หรือ ringside เพราะทุกเรื่องมีมุมคิดทุกชีวิตมีเรื่องเล่า เรามาเปิดหูและดูด้วยใจไปพร้อมกันนะครับ คุณอยู่กับผมครับ Tocktum Pansit วิชยาคุปต์ผู้บรรยายกีฬาที่คุณคุ้นเคย podcaster ที่คุณคุ้นหู ดูแลคุณเองครับ
เราจะคุยกันสักประมาณ ห้า หก เจ็ด นาที แล้วแต่ที่จะเริ่มได้ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับพี่ เหมือน
ดีครับ
เหมือนเดิมนะฮะ โอ้โห ไม่เจอกันนานมากตั้งแต่ที่รายการคุณป๊อปเขาเลิกไป บาสเกตเขา
โอ้ย
<laughs> ทัชดาว
โอ้อันนั้นกี่ปีแล้วอะ
เยอะอะวันนี้อยู่กับโปรแจ๊บจิราสุตบุตรนะฮะ พี่ชายที่น่ารัก
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
วันนี้แต่งตัวน่ารักนะฮะ เออโอท่านี่นะครับ
ห้องมันเย็นมันเย็นนะ
มันเยอะ
เออห้องมันเย็น
วันนี้หนาวพี่แจ๊บครับเราใช้เวลาว่างคุยกัน
เออ อ่า
นิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับครับ
nba เดินทางมาเหลือแค่ สอง ซีรีส์แล้วนะครับ
อือฮึ
ผมจะกวนพี่แจ๊บคุยกันเพราะว่าไม่รู้คิวมายังไง
อืมอืม
ผมกับพี่แจ๊บเหมือนจะรับผิดชอบเพเซอร์กับบอสตันเจอกัน
อืม ได้คู่นี้เออ
สอง เกมแรก
ครับครับ
นะครับ
อืม
ถามแบบนี้พี่แจ๊บเอาด้วยความรู้สึก feeling นะครับคู่นี้พี่แจ๊บสนใจตรงไหน
อืมอืม
พี่แจ๊บว่ามันน่ามองตรงไหนครับ
อืม
Pacers กับ Celtics
เอาเอาอย่างแรกนะคือ Celtics เนี่ยโดนถูกมองว่าเป็นเต็งหนึ่งแต่เพียงผู้เดียวมาตั้งแต่ต้นฤดูกาล
ครับ
นะครับก็แน่นอนตัวเขาแน่นขึ้น
อืมอืม
ได้อย่างจูกับคริสแจ๊บมาเสริมเนี่ย
แน่นไม่ได้อ้วนเนี่ย
ไม่ได้อ้วนคือเอาง่ายๆว่าถ้าห้าคนเขาไม่เจ็บอะไรกันไปเนี่ย
อืม ครับ
มันเป็นระดับ All Star ไม่ก็กึ่งกึ่งอย่างไว้เนี่ยไม่ยังไม่เคยติดก็จริงแต่ผมว่าติดก็ไม่น่าเกลียดอะถูกว่า
ครับ
มันเป็นดีกรีระดับนี้ทั้งหมดทั้งห้าตำแหน่ง
อืม
นะแต่ว่าเรื่องของเรื่องของ depth ความลึกเนี่ยแน่นอนคุณมีตัวแน่นห้าตัวเนี่ย
ครับ
มันกระทบกระทบผลต่อ bench แน่นอนมันจะไม่มันจะไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนนะแต่ว่านี่สิ่งคือสิ่งที่เขาเลือก
ครับ
นะและอย่างอย่างซีรีส์นี้ในเกมแรกผมไม่แน่ใจว่าคริสแซปจะหายไปกี่เกมแต่วันแรกนัดแรกลงไม่ได้แล้ว
ครับ
depth ยิ่งโดนทดสอบใหญ่เลย
อืม
ต่างกันกับ Pacers Pacers เองเนี่ยอาจจะมีตัวระดับ All Star หรือว่าใกล้เคียงผมใช้คำว่า All Star และใกล้เคียงสาม
ครับ
hariburtun เซียคัมไมล์เทอร์เนอร์อาจจะยังไม่เคยติดแต่ก็น่าจะระดับไว้อะก็คือปริมๆอ่ะ
อืม ครับ ครับ อืม
วันวันในวันหนึ่งติดก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
ครับ
ที่เหลือก็จะเป็นตัวผู้เล่นที่เราเฮ้ย
อืม
ใครวะ
เฮ้ย ผมยอมรับ ผมยอมรับเลยนะพี่ เพราะว่าครั้งแรกเนี่ย ฤดูกาลนี้ผมพากย์เขาครั้งแรกคือ
เออ
Play Off เลย
อ่า
นะครับ แล้วผมแบบ ผมยังบอกกับวัชรินทร์เนี่ยเนี่ย ผมมาเป็นแบบทุกทีเราก็จะคุ้นเคยใช่ไหม เออ
อ่า
เนี่ยผมจดเป็นเลขมาเลยนะ เพราะด้วยความที่ว่าไม่เคยพากย์มันอะ
อืม
แล้วแบบ
อ่าอ่าอ่า
หน้าตามึงอ๋อ หน้าตามึงอย่างนี้เหรอ อะไรเงี้ย
เออเออถูกถูก
ใช่ไหม นะครับ
ถูก
แต่พอเล่นมาแบบ เฮ้ย เล่นดีนะ
เฮ้ยเล่นดีแล้วที่สำคัญเนี่ยไอ้
เล่นดี
Pacers มีไอ้แบบเนี้ยอีกประมาณหกเจ็ดแปดคนน่ะมันทำให้
อืม ใช่
depth เนี่ย run ไปถึง eight man nine man rotation ได้
ใช่ใช่ เก้าคน
นั่น นั่นคือสิ่งคือจุดแข็งของ Pacers ก็คือเรื่องของ depth นะเขามีผู้เล่น
ครับ
ตัวระดับตัวเป็นตัวหลักสามตัวนะแต่ว่าที่เหลือเขาอะเฮ้ยไม่ได้
อืม
drop เลยนะ
เออ
แล้วเขาอย่างเห็นอย่างเกมแรกเนี่ยพอเอาหน่วยสองมาผสมเนี่ยเฮ้ยเกมดีขึ้น
ครับ ใช่ๆ
เกมไม่ได้ตกแล้วทำให้ความสดอะไรต่างๆซีรีส์ยาวๆเนี่ยเขาคว่ำบัคส์มาใช่ไหม
อืม อืม
พอคว่ำนิกส์มาเจ็ดเกม
ใช่
คว่ำนิกส์เกมเจ็ดไปปราบนิกส์ถึงเมดิสันสแควร์การ์เด้นใจใจคุณต้องทำเบอร์ไหนเนี่ยถูกว่า
ครับ อืมแล้วจะว่าไป Knicks กับ Celtics คล้าย ๆ กันคือเหมือนกับว่าแบบไปทุ่มกับตัวจริงอะ
เออ แล้วบางใช่ไหมทีมบางทีมมันทีมมันบางไงแล้วมันเหนื่อย
เออบางกว่าอะไรอย่างเงี้ย ใช่เหมือนว่าตัวจริงก็สู้ไม่ไหวอะ โคช
อ่า
บางคนก็บอกว่าเป็นเพราะโคชมันบ้าใช้แต่ตัวจริงหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายออกมาคล้าย ๆ กัน นั่นคือจุดที่พี่แจ๊บมองว่ามันโดดเด่นผิดกัน ถ้าเกิดคุณเชื่อตัวจริง
อืม
คุณเชื่อสตาร์ คุณไปเชื่อ
อ่า
Celtics แต่ถ้า
อ่า
Pacers ก็จะสู้ด้วยเหมือนแบบ เรียกว่าความกลมกล่อมสู้ระยะยาวมากกว่า
อ่า
แต่เอาจริงๆพี่ พี่เชื่อในสตาร์ของ Celtics ไหม เททัม บราวน์
เอาจริงนะเอา
เออ
ไม่
เออ มัน ผมอะ ผมนี่นะหาญกล้ามาเลยนะ ใครถามนะ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นที่เก้าเก้า
เออ
ไม่ว่าจะเป็นใครต่อใครถามนะ
อืม
ผมไม่ไม่เคยเชื่อเลยว่ามันจะชนะ
คือประมาณ
แม้ว่าจะมีเสื้อ Celtics <laughs> ก็เถอะ
เออ
เออ
คือดูสถิติเททัมในเพลย์ออฟเนี่ยดูเหมือนอั้นๆอยู่
ครับ
ถามว่าจะยกระดับไปอีกได้ไหมไม่ทราบ
อืม
นะแต่ว่าต้อง <laughs> ต้องดูแต่ว่าองค์ประกอบปีนี้เนี่ยคือเอาง่ายๆนะสำหรับเททัมนะถ้าจะยกระดับไประดับ top ห้าหรือ top สามของลีก
ครับ
นะแบบ Face of the Franchise อะไรของลีกหรือว่าไปเนี่ย
อืมๆ ๆ เป็นหน้าเป็นตาของสโมสรเออ
มันคือปีของคุณแล้ว มันไม่มีมันไม่มีพร้อมไปกว่านี้แล้ว
ใช่
ปีหน้าจรูก็จะโรยลาไปอีกหนึ่งปี
ครับ
ไม่รู้จะอยู่กับทีมต่อหรือเปล่าด้วยสัญญงสัญญาอะไรเงี้ยน่าจะอยู่น่าจะเพิ่งเซ็นไปเอาฮอฟฟอร์ดสามเจ็ดแล้วนะ
อืม ครับ
เขาก็จงคงไม่เป็น คุณคุณลุงแข็งแกร่งแบบนี้เออเขา
แบบเนี้ย สภาพเนี้ยไม่ใช่แล้วล่ะ
ดังนั้นนี่คือปีที่เททัมต้องพิสูจน์ว่าเขาต้องพาทีมที่เป็นเอ่อ
อืม
title contender ไปถึงฝั่งให้ได้เลยแหละ
ครับ
แต่ผมมอง Pacers ต่างกัน Pacers เล่นไร้ความกดดัน
ใช่
ตั้งแต่ซีรีส์นัดแรกเจอบัคใครเลือก Pacers ต่อให้ไม่มียานิสผมก็คิดว่าคนเลือกบัคมากกว่า
ครับ อืม อืม
ก็ปราบมาได้
ก็จะมีผมเนี่ยแหละว่าผมไม่ชอบมัน <laughs>
<laughs> ดังนั้น Pacers เล่นด้วย depth ที่ดีกว่าแล้วก็เล่นด้วยความที่ไม่กดดันแต่
ครับ อืม
Celtics เนี่ย championship or bust ก็คือ
อืม
ไม่แชมป์ถือว่าล้มเหลว
ใช่ โอ้โฮแล้ว
กดดันหนักกันเยอะเออ
ส เหมือนสถิติที่เขาขึ้นมาก่อนเกมนะครับ เข้าชิงแชมป์สาย ห้า จาก เจ็ด ฤดูกาล แต่หลุดเข้าไปชิง
อืม
หนึ่ง แล้วไม่ได้ด้วย
อืม
คือเหมือนมันเป็นแบบ <tsk> เครื่องหมายคำถามใส่ทางด้านของ Tatum แล้วก็ Celtics มาก ๆ เลย
อืม
นะครับผม แล้วเกมนี้ ซีรีส์นี้พี่แจ๊บ
อืม
คือพูดมามันก็มีความออกหน้าออกหลังได้หมดทั้งสองอย่างนะ พี่แจ๊บเชื่อแบบไหนครับ พี่แจ๊บจะเชื่อว่า Pacers จะเป็นเทพนิยายไปถึงรอบชิงได้ไหม <chuckles> หรือว่า Celtics ก็เอาละ ยังไงก็จะเข้าไปอะ ขี้หมูขี้หมาก็ชิงแล้ววะ
ผมเชื่อผมเลือกตรงข้ามกับคุณ
อืม
คุณจะเชื่อแบบอย่างเงี้ยไอ้แบบเฮ้ยมาจากไหนวะ <laughs> ผมไม่ผมอีกทางหนึ่ง
เออ นะ
ผมยังเชื่อพลังของสตาร์อยู่
อ๋อเหรอ
อือฮึ
ก็พี่ทรงนี้ พี่ชอบพี่พี่แจ๊บเนี่ยเขาชอบเลือกของแพง ของการันตี
<laughs> ของแพงของเต็งหนึ่งเลยนะเออผมผมไม่ค่อยชอบไปไม่ค่อยกล้าไปขัดมัน
เออ นะ ใช่ไหมอันเนี้ยก็อันนี้ถ้าเกิดว่าเปรียบ
เออ
Celtics ก็เหมือนเป็นไคดะ
ใครด่าคือเรื่องอะไรวะ
<laughs> นั่นไงที่เขาเปลี่ยนชื่อเป็นน้องเลมอนแล้วอะ
อะไรอ่ะไม่ไม่ทันอ่ะ
<laughs> เอา ที่ดาราหนังโป๊ไงที่เป็นเบอร์หนึ่งอะ
อ๋อโทษโทษก็ตอบกันตั้งแต่แรกก็นอนเนี่ยเออ
<laughs> แกชื่ออะไรนะ
คาเลน
คาเรนไคดะเออ
ตอบได้อีกนะกูตอบได้อีกนะกูตอบได้อีกนะกูเนี่ยเออ
เออเนี่ยก็ถือว่าหรือว่านี่เป็นความน่ามองที่เรามา preview กันสั้นๆนะครับแต่ก็เดี๋ยวรอติดตามดูแต่จริงๆอะผมก็จะเชื่อว่า
เออ เออ ครับครับ
Celtics ชนะนะ แต่ผมแค่ไม่เชื่อว่ามันไปถึงแชมป์
อ๋อคือผ่านรอบนี้ได้
คือ คือผมว่าถ้าเกิด
อืม
ถ้าเกิดไม่ชิงเนี่ยแม่งเดือดร้อนทั้งแฟรนไชส์อะ
แฟรนไชส์อาจจะต้องสร้างใหม่อะไรหรือเปล่า
เออแบบ ไม่ใช่โอ้โหไอ้สองเจนี่เผลอๆนี่มองหาเทรดแล้วนะครับ
เขาอาจจะมองก็เป็นไปได้นะถ้าบอกว่าปีนี้ไม่แชมป์อาจจะมองว่าไอ้สองคนนี้ได้แค่นี้เปล่าอะไรเงี้ย
อืม อย่าลืมว่านี่คือสองคนที่ราคาแพงท็อปของลีกนะ
แพงมาก อือฮึ
ทั้งทั้ง Jaylen Brown ซึ่งทำไมแพงขนาดนั้นก็ไม่รู้นะ
มันเหมือนเป็นมูลค่าที่ทีมต้องจ่ายในนี้มันเป็น the must มันจะมีแพงแล้วแบบเฮ้ยพอได้แพงแบบเฮ้ยจ่ายไปเถอะยังไงก็คุ้มเลย
อืม อืม ครับ อ่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงมาดูแล้วกันนะครับว่าจะออกมาสูสีแค่ไหน ส่วนซีรีส์หน้าเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
ครับ อืม
นะครับ แต่ซีรีส์หน้าผมก็ไม่ต้องถามก็รู้อยู่แล้ว
อืม
เออ เพราะพี่แจ๊บโลกแบนนะ พี่แจ๊บเลือกดัลลัสแน่ๆ
รู้ได้ไงวะ เออ
<laughs> โอเค เจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสพี่แจ๊บเผลอเมื่อไหร่ เดี๋ยวก็จะชวนพี่แจ๊บมาคุยอีกนะฮะ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการติดตามครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ